วัฒนธรรมทางด้านการศึกษาในสมัยโบราณ ความหมายของการศึกษาซึ่งเป็นความหมายเดิมแท้นั้น กล่าวว่าการศึกษาคือการสืบทอดและสร้างสรรค์วัฒนธรรมในสมัยกรุงสุโขทัย จัดรูปแบบทางการศึกษาในช่วงแรกได้รับอิทธิพลจากคติพราหมณ์เข้ามาต่อจากนั้นจึงได้รับคติธรรมจากพุทธศาสนาเข้ามาเป็นหลักเกณฑ์สำคัญของการจัดศึกษาทั้งสิ้น การศึกษาในสุโขทัยน่าจะมีลักษณะต่างๆ หลายลักษณะดังนี้ การศึกษาทางพุทธศาสนาให้แก่คนฝักใฝ่ธรรม เป็นการศึกษาให้แก่ผู้ที่มีปัญญาและการต้องการพัฒนาปัญญาและจิตใจที่ฝักใฝ่ธรรม มีความรู้แตกฉาน นั้นต้องเรียนหนังสือเรียนอักขระ ศึกษาอ่านเขียนพระธรรมคัมภีร์ต่างๆ โดยมีพระสงฆ์ทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ ในศิลาจารึกที่หนึ่ง ปรากฏข้อความที่เกี่ยวกับการศึกษาทางพระพุทธศาสนา ความว่า พ่อขุนรามคำแหงกระทำโอยท่านแก่เถรสังฆราชปราชญ์เยนจนจะปิฎกไตร วรรคว่าปู่ครูในเมืองนี้ทุกคนลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมา การศึกษาในวิชาชีพเป็นการเรียนตามกฎธรรมชาติ เรียนจากพ่อแม่ เรียนจากชุมชนที่อยู่ใกล้ เรียนจากการกระทำ การฝึกฝนศิลปหัตถกรรมต่างๆ การทำไร่ทำนา การปั้นเครื่องปั้นดินเผา งานทางด้านจิตรกรรม
สอง วัฒนธรรมทางด้านตัวอักษรไทย ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ปรากฏข้อความที่เกี่ยวข้องอักษรไทยสมัยพ่อขุนรามคำแหงตอนหนึ่งว่า หนึ่งพันสองร้อยห้า ศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในแลใส่ลายสือไทย นี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ จากศิลาจารึกดังกล่าวจึงเป็นที่เชื่อกันว่า อักษรไทยพ่อขุนรามคำแหงซึ่งลงศิลาจารึกปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นี้เป็นอักษรไทยเก่าแก่ที่สุดที่ใช้ในประเทศไทยสำหรับความเป็นมาของอักษรพ่อขุนรามคำแหงนั้น นักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดี นักอักษรศาสตร์ ได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะยอร์ช เซเด สรุปว่า อักษรพ่อขุนรามคำแหงดัดแปลงมาจากอักษรขอมวัด เพราะมีรูปร่างลักษณะคล้ายคลึงกันมาก แต่จากการศึกษาของนันทนา ด่านวัฒน์ ทางด้านอักขรวิทยา พบว่าอักษรต้นตระกูลของอักษรพ่อขุนรามคำแหง คือ อักษรหรามี อักษรคลึน อักษรขอมวัด เพราะ ปรากฏความคล้ายคลึงทางด้านอักขรอักษรวิทยาของอักษรพ่อขุนรามคำแหงและอักษรในตระกูลทั้งสาม อักษรพ่อขุนรามคำแหงนั้นปรากฏใช้เฉพาะในรัชสมัยของพระองค์เท่านั้น ต่อมาในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไท ได้ปรากฏรูปอักษรไทยแบบใหม่ขึ้น อักษรพบใหม่นี้เรียกว่า อักษรพระเจ้าลิไท ขอบคุณครับ
สาม วัฒนธรรมทางด้านวรรณกรรม วรรณกรรมที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยคงจะมีจำนวนมากและหลายประเภท หากแต่มิได้ตกทอดมาถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมทางวัฒนธรรมวรรณกรรมที่คนไทยทุกคนในสมัยนี้รู้จัก คือศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง หรือจารึกพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งกรมศิลปากรได้จัดไว้เป็นอันดับแรกของวรรณกรรมศิลาจารึกวรรณกรรมสมัยสุโขทัยที่รู้จักรองลงมา ได้แก่ไตรภูมิพระร่วง และสุภาษิตพระร่วง ส่วนใหญ่วรรณกรรมสมัยสุโขทัยจะมีลักษณะสุดดีวีรกรรม และเกี่ยวกับศาสนาหรือปรัชญา ขอแยกกล่าวถึงวัฒนธรรมสุโขทัยดังนี้ สามจุดหนึ่ง ศิลาจารึก ศิลาจารึกมีประโยชน์ทางด้านการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี ตลอดจนวิชาอักษรศาสตร์ นิติศาสตร์ สังคมศาสตร์ และอื่นๆ ศิลาจารึกที่พบในสมัยสุโขทัยมีประมาณ สามสิบ หลัก ที่สำคัญมากได้แก่ศิลาจารึกที่หนึ่ง ซึ่งรวมคุณค่าทางภาษาทั้งความรู้ด้านกฎหมาย ความรู้ด้านการปกครอง ความรู้ด้านวัฒนธรรม ความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรม และศิลปกรรม นับว่าวรรณกรรมประเภทนี้ เป็นหลักฐานยืนยันเรื่องราวทางวัฒนธรรมสุโขทัยได้เป็นอย่างดี สามจุดสอง ไตรภูมิพระร่วงถือเป็นวรรณกรรมปรัชญาชิ้นแรกของไทย พระมหาธรรมราชาลิไท ทรงเป็นพระราชนิพนธ์ขึ้นในปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นับเป็นวรรณกรรมที่ทรงคุณค่าทางปรัชญา คุณค่าทางวรรณคดี โดยเฉพาะการสอนจริยธรรม คือสอนให้คนรู้จักความดีความชั่ว รู้จักใช้วิจารณญาณ และสอนให้คนมีศีลธรรม รักษาความดีและมีความรับผิดชอบ สามจุดสาม สุภาษิตพระร่วง วรรณกรรมชิ้นนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยหรือไม่อย่างไรก็ตาม สุภาษิตพระร่วงนับว่าเป็นวรรณกรรมที่ทรงคุณค่ายิ่งวรรณกรรมหนึ่ง เพราะมีจุดประสงค์ที่จะสั่งสอนคน สาระการสอนนั้นมีทั้งวิชาความรู้ เรื่องมิตรและการผูกมิตร การปฏิบัติตน <laughs> ต่อบุคคลประเภทต่างๆ สอนให้รู้จักรักษาตัวให้พ้นภัย สอนให้รอบคอบเป็นต้น เช่น เมื่อน้อย ได้ เอ้ย ขออภัยครับ เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาสิ้นเมื่อใหญ่ หรือปลูกไมตรี อย่ารุร้าง ดังนั้น สุภาษิตพระร่วงจึงมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของคนไทยเป็นอันมาก ทั้งยังมีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ เพราะได้นำเอาเอกสาร เอ้ย ขออภัยครับ ได้นำเอาสุภาษิตมาใช้เป็นคติธรรม ในการดำรงชีวิตอีกด้วย สามจุดสี่ ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ บางคนเชื่อว่า ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์แต่งในสมัยสุโขทัย เพราะมีเนื้อเรื่องและท้องเรื่องอ้างถึงสถานที่ต่างๆที่เมืองสุโขทัยตอนหนึ่ง อีกตอนหนึ่งกล่าวถึงพระราชจรรยาของสมเด็จพระร่วงเจ้า แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นวรรณกรรม ที่แต่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จุดประสงค์การแต่ง เพื่อเป็นการแนะนำ ตักเตือนข้าราชการสำนักฝ่าย ให้มีกิริยามารยาทที่เหมาะสมกับศักดิ์ศรีของตนเอง และเพื่อเชิดชูเกียรติยศ ของพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังทรงคุณค่าด้านขนบธรรมเนียมประเพณีของราชสำนัก โดยเฉพาะประเพณีพราหมณ์ทั้ง สิบสอง เดือน วรรณกรรมสมัยสุโขทัยนับว่าเป็นวรรณกรรมที่ทรงคุณค่าและมีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยสุโขทัย และสืบทอดจนถึงปัจจุบันนี้มาก นับว่าสุโขทัยเป็นบ่อเกิดแห่งวัฒนธรรมทางด้านวรรณกรรมที่สำคัญของประเทศ ขอบคุณครับ
สี่ วัฒนธรรมการแต่งกาย นายชิน อยู่ดี ได้ทำการศึกษาค้นคว้าการแต่งกายของประชาชนชาวสุโขทัย โดยอาศัยหลักฐานประเภทโบราณวัตถุสมัยสุโขทัย จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร จากการเปรียบเทียบกับเครื่องแต่งกายละคร และจากการเปรียบเทียบกับเครื่องแต่งกายของคนไทยเผ่าต่างๆ ได้สรุปการแต่งกายสมัยสุโขทัยว่า การแต่งกายของผู้หญิง ผู้หญิงในสมัยสุโขทัยจะไว้ผมยาว เกล้ามวย มีเกี้ยวหรือพวงมาลัยสวมรอบมวย มวยนั้นมีทั้งเกล้าอยู่กลางกระหม่อมและที่ท้ายทอย มีปิ่นปัก สวมเสื้อแขนยาวตัวคับ นุ่งผ้าถุง ผู้หญิงบางคนห่มผ้าสไบเฉียง ผ้าที่ใช้มีทั้งผ้าฝ้ายและผ้าไหม สีของผ้ามีสีแดง ดำ ขาว เหลือง เขียว ผัดหน้าวาดคิ้วสวมแหวน เจ้านายฝ่ายในมีกองคอพาหุรัด และทองพระกรทรงมงกุฎยอดแหลมหรือกรอบฝัก การแต่งกายของผู้ชาย ผู้ชายสมัยกรุงสุโขทัยไว้ผมยาว มุ่นมวยไว้ที่กลางกระหม่อมก็มี ไว้ที่ท้ายทอยก็มี สวมเสื้อผ้าผ่าอกแขนยาว และสวมกางเกงขายาวแบบชุดคนเมือง ทหารสวมเสื้อแขนสั้น ถ้าพระยาห้อยผ้าไว้ที่บ่า มีผ้าคาดพุงหรือเข็มขัด ชายบางคนนุ่งกางเกงขาสั้น ชายบางคนนุ่งกางเกงขาสั้น แป๊บนึงนะครับ แมวขึ้นมาครับ ชายบางคนนุ่งกางเกงขาสั้น เจ้านายนุ่งผ้าโจงกระเบนคาดเข็มขัด และมีผ้าประดับทับโจงกระเบนห้อยลงมาสองข้าง ผ้านี้จีบตามแนวเส้นนอน เวลาออกศึกนุ่งกางเกงขายาว มีผ้าโจงกระเบนทับอย่างเครื่องแต่งการละคร หมวกที่ผู้ชายใส่มีมงกุฎยอดแหลม หมวกทรงประพาสและหมวกรูปคล้ายฝาชี ซึ่งบางท่านเรียกว่าหมวกชีโบ ห้า วัฒนธรรมทางด้านดนตรีและการฟ้อนรำ นายมนตรีตราโมท ได้ศึกษาเรื่องดนตรีสมัยสุโขทัย โดยอาศัยหลักฐานประเภทศิลาจารึกและภาพประติมากรรม รวมทั้งหนังสือไตรภูมิพระร่วง โดยเฉพาะศิลาจารึกต่างๆ ได้ระบุข้อความที่เกี่ยวกับดนตรีและการฟ้อนรำไว้หลายแห่ง เช่น ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ปรากฏข้อความว่า เมื่อจักเข้ามาเวียงเรียงกันแต่อรัญญิกพูนท้าวหัวลานดมปงคมกลอง ด้วยเสียงพาทย์เสียงพิณ เสียงเลื่อนเสียงขับ ใครจักมักเล่นใครจักมักหัว ใครจักมักเลื่อนเลือน ศิลาจารึกหลักที่แปด ปรากฏข้อความว่า ดับหนทางแต่เมืองสุโขทัย มาเถิงเข้านี้งามหนักหนาแก่กรมสองขอก หนทางย่อมกัลปพฤกษ์ใส่ร่มยนต์ ดอกไม้ตามใต้เทียนประทีป เผาธูปหอมตลบทุกแห่งปลูกธงปัทาทั้งสองปราก หนทางย่อมเรียงขันหมากขันพลูบูชาภิรมย์ ระบำเต้นเล่นทุกฉัน ด้วยเสียงอันสาธุการบูชา หยิบดุริยาพาทย์พิณฆ้องกลองเสียงดัง สิพอดังดินจักหล่มอันไซร้ จากศิลาจารึกดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงการนำเครื่องดนตรีและการฟ้อนรำ การเล่นสนุกสนานของชาวสุโขทัย นายมนตรีตราโมท ได้กล่าวถึงวัฒนธรรมทางด้านดนตรีของสุโขทัย โดยแยกพิจารณาสองประการคือ ห้าจุดหนึ่ง เครื่องดนตรีประกอบด้วยเครื่องดนตรีต่างๆ ดังนี้ คือ สังข์ แตร บัณเฑาะว์ มโหระทึก ปี่ไชยแก้ว ปี่สรไน กลองชนะ ฆ้อง กลองตะโพน ฉิ่ง กรับ ระฆัง กังสดาล ซอ ห้าจุดสอง เพลงร้องและเพลงดนตรีในสมัยสุโขทัยมีทั้งการร้องและการขับ แต่ทำนองร้องและทำนองขับจะเป็นอย่างไร ยากที่จะชี้ให้ชัดเจนได้ มีเพลงที่น่าจะเป็นเพลงสมัยสุโขทัยคือ เพลงเทพทองหรือเพลงสุโขทัย ทำนองเพลงนี้เดิมดีเดิมที่เดียวเป็นเพลงพื้นเมือง ใช้ร้องว่าแก้กันระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ส่วนอีกสองเพลงน่าจะเป็นสมัยสุโขทัย คือเพลงพระทองกับเพลงนางนาค หก วัฒนธรรมทางด้านประติมากรรมและจิตรกรรม วัฒนธรรมทางด้านประติมากรรมและจิตรกรรม เป็นงานประณีตศิลป์ซึ่งแสดงถึงความสามารถและความเข้าถึงแก่นของคำสั่งสอนของพุทธศาสนาของช่างศิลป์ หกจุดหนึ่ง ประติมากรรม ประติมากรรมในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่ได้แก่การสร้างพระพุทธรูป ซึ่งนิยมสร้างพระพุทธรูปปั้นและหล่อด้วยสำริด การสร้างพระพุทธรูปเป็นแบบลอยตัวและภาพนูนสูงติดฝาผนัง นอกจากงานพระพุทธรูปแล้ว ยังมีการหล่อเทวรูปสำริด เช่น เทวรูปพระนารายณ์ เทวรูปพระอิศวร เทวรูปพระหริหระ เป็นต้น งานประติมากรรมที่เด่นที่สุดในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่คือ พระพุทธรูปจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปที่สวยงามในศิลปะแบบสุโขทัย เป็นรูปที่ตรัสรู้แล้ว ดังนั้นระบบกล้ามเนื้อต่างๆ จึงมีการผ่อนคลาย และพระองค์ก็จะอยู่ในความสงบแท้จริง พระพักตร์สงบมีรอยยิ้มเล็กน้อย หกจุดสอง จิตรกรรม จิตรกรรมที่เราพบในสมัยสุโขทัยทั้งภาพลายเส้นและลายเขียนฝุ่น ภาพลายเส้นในสมัยสุโขทัยโดยเฉพาะภาพจำหลักลายเส้นลงเส้นในแผ่นหินชนวนวัดศรีชุม เมืองสุโขทัยเป็นภาพชาดก จะเห็นได้ว่าเส้นลายดังกล่าวเป็นภาพที่อิทธิพลของศิลปะศรีลังกาอยู่มากมาย เช่นภาพเทวดาต่างๆ ใบหน้าเทวดาก็ดี คอมีรอยหยัก มงกุฎทรง เครื่องแต่งกายเป็นแบบลังกาทั้งสิ้น แต่คนไทยในสมัยสุโขทัยน่าจะมีส่วนร่วมในการสลักภาพเหล่านี้ด้วย ภาพสลักที่วัดศรีชุม เป็นเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา เป็นชาดกต่างๆ ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้น เป็นวิวัฒนาการหนึ่งที่ไกลออกจากภาพลายสลักเส้น สีที่ใช้ในโครงงานระบายสีแบบดำแดงที่เรียกว่าสีเอกรงค์ แต่มีน้ำหนักอ่อนแก่เล่นจังหวะอย่างสวยงาม นับเป็นการก้าวหน้าทางหนึ่งในด้านประติมากรรมที่จิตรกรแสดงออก เช่น พระพุทธรูปได้หลุดออกจากอิทธิพลของลังกา แม้ภาพวาดเทวดายังคงมีอิทธิพลของศิลปะลังกาเหลืออยู่ ซึ่งภาพเขียนที่สำคัญ คือภาพเขียนที่วัดเจดีย์เจ็ด แถวเมืองศรีสัชนาลัย เจ็ด วัฒนธรรมด้านสถาปัตยกรรม วัฒนธรรมด้านสถาปัตยกรรมสมัยสุโขทัย นับว่าเป็นความคิดที่แปลกไม่เหมือนศิลปะอื่นๆ สถาปัตยกรรมสุโขทัยได้รับอิทธิพลโดยรอบ และได้นำมาดัดแปลงตามความพอใจจนเกิดเป็นแบบของตัวเอง ทั้งๆที่อาณาจักรสมัยสุโขทัยก็นับถือพระพุทธศาสนาจากลังกา แต่สถาปัตยกรรมแบบมอญและแบบขอม ก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหนือสุโขทัยเลย สถาปัตยกรรมสุโขทัยแบ่งออกเป็นสองรูปแบบดังนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง สถาปัตยกรรมแบบรูปทรงอาคาร สามารถแบ่งออกเป็นสามแบบใหญ่คือ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สถาปัตยกรรมรูปทรงอาคารได้แก่ อาคารโอ่โถงหรืออาคารที่มีผนัง มีหลังคาซ้อนเป็นชั้นๆ ผังอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทั้งด้านหน้าต่อเป็นมุมที่ ต่อเป็นมุขที่ยืน มีบันไดขึ้นสองข้างทางมุข ตัวอย่างเช่น วิหารที่วัดสวนแก้วอุทยานน้อย เมืองศรีสัชนาลัย เป็นต้น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง อาคารที่ก่อด้วยแลงหรือรูปทรงอาคาร หลังคาใช้เรียงด้วยแลงซ้อนเหลี่ยมกันขึ้นไปจนถึงขั้นสูงสุดที่ไปบรรจบกันที่ตอนอกไก่ ตัวอย่างเช่น วิหารวัดกุฏิลาย เมืองศรีสัชนาลัย เป็นต้น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม อาคารที่เป็นอาคารสี่เหลี่ยม มีหลังคาที่เป็นชั้นแหลมลดหลั่นกันไปถึงยอดหลังคาเป็นชั้นประมาณสามชั้นที่เรียกว่ามณฑป มณฑปนี้จะเป็นแบบมณฑปที่มีผนังและมณฑปโถง ตัวอย่างเช่น มณฑปวัดศรีชุม เมืองสุโขทัย มณฑปที่มีผนัง และหอเทวาลัยมหาเกษตรพิมาน เมืองสุโขทัย หรือมณฑปโถง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง สถาปัตยกรรมรูปแบบสถูปหรือเจดีย์ มีทั้งทรงกลมและแบบลังกา เจดีย์ทรงกลมฐานสูง เจดีย์ย่อเหลี่ยมแบบมีซุ้มจระนำ เจดีย์แบบห้ายอด เจดีย์ทรงปรางค์ ยอดเป็นเจดีย์ทรงกลม สถาปัตยกรรมสมัยสุโขทัย และเจดีย์ทรงดอกบัวตูม จากลักษณะสถาปัตยกรรมเจดีย์ต่างๆ เหล่านี้ จะเห็นได้ว่าลักษณะเจดีย์ที่สำคัญที่พบมากมีสองแบบคือ เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง เจดีย์ทรงกลมแบบลังกา เป็นแบบที่สร้างสมัยแรกๆ เช่นที่วัดตะควร วัดช้างล้อม วัดสระศรี เมืองสุโขทัย เจ็ดจุดสองจุดสอง เจดีย์ทรงดอกบัวตูม สามารถแยกได้เป็นสี่แบบย่อยๆ คือ เจ็ดจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง เจดีย์ทรงดอกบัวตูม แบบวัดมหาธาตุ เมืองสุโขทัย ซึ่งถือว่าเป็นแบบเจดีย์ทรงดอกบัวตูมแบบสุโขทัยแท้ๆ ตั้งอยู่บนฐานเขียง ฐานบัวลูกแก้ว เหนือฐานบัวลูกแก้วเป็นแท่นแว่นฟ้าย่อเหลี่ยม แท่นแว่นฟ้ารับเรือนธาตุ ต่อจากเรือนธาตุเป็นยอที่เป็นดอกบัวตูม ซึ่งเราจัดเป็นเจดีย์ที่สร้างโดยทั่วๆไป เจ็ดจุดสองจุดสองจุดสอง เจดีย์ทรงดอกบัวตูมเป็นวัดซ่อนข้าว เมืองสุโขทัย เป็นฐานแว่นฟ้าบัวลูกแก้วสองชั้นตั้งรับเรือนธาตุ เจ็ดจุดสองจุดสองจุดสาม เจดีย์ทรงดอกบัวตูมวัดอ้อมรอบนอกเมืองสุโขทัยด้านทิศเหนือประกอบด้วยฐานเขียงบัว ฐานเขียง ฐานย่อเหลี่ยมรับเรือนธาตุ ตอนชั้นเรือนธาตุรับยอดบัวมีมีซุ้ม เจ็ดจุดสองจุดสองจุดสี่ เจดีย์ทรงดอกบัวตูมแบบวัดสะพานหิน เมืองสุโขทัย และเจดีย์วัดยอดทอง เมืองพิษณุโลก ประกอบด้วยฐานเขียงห้าชั้น ตั้งรับฐานลูกบัวแก้ว ไม่ย่อมุมรับเรือนธาตุ ที่เรือนธาตุแต่ละด้านมีซุ้มจระนำ ประดิษฐานพระพุทธรูปสี่ด้าน กล่าวได้ว่าสมัยสุโขทัยเป็นสมัยเริ่มแรกของวัฒนธรรมไทยแทบทุกด้าน วัฒนธรรมสมัยสุโขทัยได้เป็นแบบอย่างของวัฒนธรรมสมัยต่อมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้น สมัยสุโขทัยจึงจัดว่าเป็นสมัยทองแห่งความเจริญรุ่งเรืองของทางวัฒนธรรมที่สำคัญหนึ่งของไทย